I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Angel with a shotgun, shotgun, shotgun. Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กับผมนาย KLPPKS นะฮะวันนี้อยู่กับเกม FIFA Online สาม นะสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดเอ่อกล่องทองสิบกล่องที่เติมเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยจะได้ห้ากล่องนะผมเติมห้าสิบไปสองใบห้านี่สิบกล่อง เปิดใช้แล้ววันนี้ผมอยู่กับคุณอาคิโมโตะ
จบ
เคนคุงนะฮะโอเคเปิดกี่ใบดีฮะทีละใบหรือเดี๋ยวผมแชร์สกรีนให้คุณดูด้วยเดี๋ยวเปิดทีละใบหรือหมดเลยทีเดียวครับ
มั่นใจว่ามีดวงไหม
ไม่มั่นใจครับ
เหลืออันไป
ทีละใบครับอันแรกฮะเป็นไรเป็นไรดูดิจะเป็นไรร้อยล้านมาแน่นอนแมทรีวอร์ด
โบนัส
สลัดแมทรีวอร์ดโอ้อะไรก็ได้ดีๆหน่อยเพื่อนวิ่งไอ้เหี้ย
โบนัส
ดวงไปหมดแล้วหลังจะเปิดได้เงินตั้งร้อยหกสิบล้านฮะเฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บสองแสนห้า
สองแสนห้า
เฮียคุ้มไหมเนี่ยงั้นเปิดทีเดียวดีกว่าฮะ
เหลืออะไร
ทัวเปลี่ยนชื่อหกอันครับเหลือหกอันเปิดรัว
โอเค รถเดียวรถเดียวเลย
ๆรถเดียวไปเลยจะได้ไม่ต้องลุ้นมากสองแสนห้าห้าแสนแล้วนะ
สองแสนห้าห้าแสนแล้ว
ห้าแสนแล้วครึ่งทางนี่ยังไม่ได้อะไรของดีๆเลยนะฮึบอ่าร้อยชื่อครับนับว่าโอเคอยู่กลางๆอาจจะต้องดูอีกทีว่าจะเปิดได้อะไรในร้อยชื่อนะสองแสนห้า
แสน
อีกสามใบเท่านั้นหนึ่งคนมาครับตัวจำลองลีก
ตัวจำลอง
แต่ละใบร้อยล้านมาครับร้อยล้านกับหนึ่งหนึ่งหนึ่งชื่อบวกห้าสองแสนห้า
อืมสองแสนห้านี่
อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายห้าสิบชื่อโอ้ยลงลงท้ายด้วยห้าสิบชื่อนะงั้นเปิดร้อยก่อนมาฮึบ
ล้าน แฮก เปิด
ฮึบปีโลเย็ดแค่สี่ล้านตัวนี้มีแล้วฮะเดี๋ยวบวกสอง
นี่
อังเดปีโล อันนี้เป็น เป็นตัวทรงดีมากนะฮะ ใช้ใช้เป็นตัวสำรองกอเซ่บางทีบางตาก็ใช้ก็ใช้ปีโร่เลย นี่ปีโร่อยู่นี่นะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเปิดได้ เฮ้ยจึ๊บ ห้าสิบชื่อเปิดได้สองแสนเนี่ยนะ เท่ไอ้รอยชื่อเปิดเนี่ยอังเด เดคุง ปีโร่นะฮะ ได้ปีโร่ ปีโร่ ปีโร่ นี่คือพวกปีศูนย์หกที่ผมเปิดได้
ฮะ
อันนี้ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มาผมบวกโชว์เลยครับ
แหก
นี่ใช้ใช้เป็นตัวสำรองเวลสิบนะ สิบล้าน บวกติดสิบล้านครับ ติด ติดไหม ติดไหม
แหก
ฮึบ เฮ้ย
แหกแน่นอน
หนึ่ง เดี๋ยวปล่อยก่อน หนึ่ง ไม่พูด กดเลย ติดติดติด
รวมรวมมันมัน
ติดติดติดอ้อ
มันอยู่กันไม่ได้
โอ้ยวูบปีโลไม่ลูกวูบปีโล
แหก
โอ้แพงอะเนี่ยแล้วตังค์แม่งเหลือล้านเดียวซื้อกลับไม่ได้ไม่ ไม
ไปแล้วไม่ก่ลับมา
ไปแล้ว <coughs> บวก ตรงนี้โชว์กันหน่อยดีกว่าครับ บวกเจ็ดครับ ไม่ไม่เอาเดี๋ยวซื้อตัว หาตัวมาบวกเล่นกันเนี่ยครับ อ๋อใช่เรายังมีกุญแจที่ออนไลน์ร้อยแปดสิบนาทีฮะ อ่าอยู่ไหน นี่ครับ สามอันนะฮะ มีของเน่าๆต้องยี่สิบล้านแล้วงานเนี้ย
เปิดลวด
รวดเลยยี่สิบล้านแล้วงานเนี้ยต้องได้แล้ว สองหมื่นใกล้ๆกันเลย
ปึ้งสองมือ <laughs> ของใส่มันดูดีกว่านะ
ยี่สิบล้านเลยเพื่อน ยี่สิบล้านเพื่อน โอ้สามร้อยชื่อก็โอเคครับ กล่องนี้ส่วนมากไม่ได้ดีๆหรอกนะฮะ ได้ยากได้ยาก ฮึบ
ตก
จำลองลีก โอเคสามร้อยชื่อ ตัวอะไรดีโรนัลดินโญ่ครับ
มินโย
สิบแปดล้านไปเลยเพื่อน เรามานั่งกดคลิกเดี๋ยวผมจะคลิก ซ้ายไปเรื่อยๆแปดสิบสองครั้งตาม stack นะฮะอ่ะเดี๋ยวเอาไมค์จ่อเมาส์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า แป๊บหนึ่ง
เข็มจะเสีย
หกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปด แปดสองคิวนี้ครับ วิ่งจุ้งเลยเดวิดซิวา ต้องบวกแล้วเดวิดซิวาฮะ เดี๋ยวไปซื้อมาบวกกันดีกว่า เดวิดซิวา โอ้โหปีโลมืดเลย
ติดแน่นอน
มืดเลย บวกสองยังมืดเลยครับ
<laughs>
อ้าว มาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ บวกห้าต้องสักตัวแล้ว นี่ สองบวกหนึ่งครับ
ติดแน่นอน
เฮ้ย ติดกดรถเร็ว เฮ้ย เฮ้ย บวกสามเยอะบวกสาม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 สาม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 
แหก
จะติดสักตัวไหมเนี่ย งั้นเราจับคู่บวกกันนะฮะหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งมาเรื่อยๆ
หนึ่งหนึ่งได้ศูนย์
ฮึบน่า
เฮ้ยได้สองเว้ย
หนึ่งบวกสองโอ้ย นี่หนึ่งบวกหนึ่งเหมือนกัน ฮึบ
เข้ามันเข้ากันได้
มันต้องมันต้องสองสิมันต้องสองสิอ่า
อ่า
สองบวกสอง เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เฮ้ย
ความบันไล
เฮ้ย สองบวกสองเพื่อน มาอยู่กับเราเถอะ เย้
สาม
เดี๋ยวขอบวกให้มันเป็นสามเหลือสามโอเคแล้วเราจะซื้อ บวก บวกอะไรมาบวกดีฮะสามบวกอะไรอะไรดีได้สี่ สามบวกหนึ่งได้สี่
ทำทำมุกสุดได้
เฮ้ยไม่เอาสามบวกบวก บวกบวก
ยกกำลังสองไปเลย
บวกบวกบวกอะไรดี อ่า ซื้อสองแสนไปแล้วกันฮะ
สาม
โอ้โหตังตังตังเหลือแค่นี้แล้วฮะอันนี้คือคู่สุดท้ายคู่สุดท้ายของชีวิต
สามแสน
มา
เขา
เราจะเอา สองบวกสามนะฮะ ต้องติดเท่านั้นแล้วนะ
แน่ใจนะ
ติด
ไป
ติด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 โอ
ไป แห้
ยวูบเลย
ก
สองบวกสองหน่อย
ล้มลง
สองบวกสองหน่อย สองบวกสองสองบวกสองสองบวกสอง สองบวกสองหน่อยเป็นไงเป็นไงเป็นไงเออยังติดยังอยู่ยังอยู่ดี
โซดด้วย อ่า
ยังอยู่ดี
ตามนี้แหละ
อันนี้แหกก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
แหกทีร้องนะ อ่ายังอยู่
เฮ้ย เอาหกบวกห้าดูไหม แหกนี่เสียวเลยนะ
แหกแน่นอน
แหกนี่เสียวเลยนะ
เวลสิบสองเลยนะ
อ่า เป็นตัวสำรองฮะ ดีนะฮะสแต็กพอๆกับ
นี่
นี่เลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ผม ไหนวะ นี่ครับ ดีนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฮะ นี่ แตกดีนะฮะ เล่น แอล เอ็ม นะฮะ เป็นตำแหน่ง ที่เมสซี่เป็นนะฮะ เป็นตัวสำรองเมสซี่ นี่ สแต็กดีนะฮะ บวกแหกนี่จุ้งนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง
จุงแน่นอน
ขอ ขอแคปไว้อะไรก่อนครับ เอาจริงนะฮะคราวนี้
ไว้
ต้องแคปไว้อะไรแล้ว
ก่อนน้ำตาจะไหล
แคปไว้อะไรหน่อยครับ ด้วยความพยายามทั้งหมดที่มีที่ผมอุตส่าห์บวกมา
<laughs>
เออ มันไม่กล้าบวกว่ะ
ใจไม่นิ่ง
ใจไม่นิ่งพออะครับ ไม่ไหวไม่ไหว ซื้อบิดซีวามาบวกต่อนะฮะ อีกตัวหนึ่ง มันบิด เพราะไอ้ตัวที่ผมบวกหกเนี่ยเป็นเดวิดซีวาเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นคนละปี ขายเคคิวทิ้งแม่งเลยฮะ บวกสามไว้ นี่บวกห้า ถูกมาก
ช่างน่าสงสาร
น่าสงสาร บวกแหก น่าไว้อะไรละ ขายตัวนี้ทิ้งครับ
ไปแล้วหนึ่ง
โอ้ อ่ะ กดผิด ขายผิดตัวครับ มีสองแสน ผมซื้อไอ้นี่มาบวกด้วยครับ ไอ้เดวิดซิวาเนี่ย ต้องหนึ่งแล้วอย่างเงี้ย
แหก แหกแน่นอน
ต้องใช้สามบวกหนึ่งนะครับ ต้องติดแล้วนะ
ยังไง
ยังไง ติดไม่ติดพี่ งั้นเราล้อมวงนะ
อืมลักษณะแล้วแหกแน่นอน
เฮ้ย เพื่อนผมให้บทสวดให้ติดมาครับ แป๊บหนึ่ง เปิดก่อน ยาวนะฮะ ยาวมากฮะ จำไม่ได้แล้วอยู่ไหน นี่นะฮะ
โอ้โห
ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
เริ่มมามันก็ไม่ใช่ละ พาหุงสหะเนี่ยไม่ใช่ละ
พาหุงไม่ใช่
อันนี้มันมีจริงนะฮะ
ของจริงไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ย กดแม่งเลยฮะ ถ้าเราพูดแล้วพาหุง
ตี
พาหุง หุงข้าวหน่อย หุงข้าว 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 หุงข้าวหุงข้าวติดติด
ติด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 
ติด โอ้ย ติด โอ้ย อ้าวยัง
แหก
ผมพูดแล้วนะเนี่ย งั้นเราต้องเปิดเงินละ ลืมไปว่ามีเงินไง ลืมไปว่าเพิ่งเปิดเงิน
หนึ่งติด
เออ
อยู่
อันนี้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งฮะ
สาม
สี่มีสี่ใบก็ล้านหนึ่งฮะ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
มีอีกล้านหนึ่ง support มาอย่างนี้ไม่ได้ครับ ต่อครับ <laughs> ซิวา
มีก๊อกสองอะ
มีก๊อกสองฮะ ว่า
สอง
บวกยังแหกเลยหนึ่งบวกหนึ่งแม่งปีโล่ ไปเลย หนึ่งบวกหนึ่งยังแหกนี่เศร้าแล้ว
มันไม่มีดวงจริงว่ะเรื่องนี้
โอ้ย ผมอุตส่าห์เปิดได้เงินแบบรวยล้ำโลก เราใช้หมดแล้วนะฮะ หล่อเลย
สองพัน
เสียสองพันยาวไปเรื่อยๆ อ่ะ เก้าพันมาเก้าพันมา
เก้าพัน
อ่ะ หมื่น หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง สี่พัน
สิบ ไปติดหมื่นละ สักแสนดิ
อ่ะเก้าพัน อันนี้เจ็ดพัน นะ อันนี้ล่ะ การล็อกยันทิพย์ อันเนี้ยสี่พันแน่นอน แปด หมื่นแปด
แปดพัน
หมื่นแปด
หมื่นแปด ไอ้บนจะให้เยอะให้เยอะเลย
หกพันฮะ
สักแสนดิ
มากสุดได้สามแสนผม เก้าพัน
ตรงๆเลยเคยถึงล้านไหมเนี่ย
ไม่เคยครับ แม่งใครเปิดอันนี้ได้ล้านนึงก็เก่งอยู่นะ เฮ้ย สามใบสุดท้ายไหวไหม สี่ใบเนี่ย แสนนึงอะไม่ถึงแน่เลยเนี่ย
เดี๋ยวมันมาคือตอนแบบสามแสนขึ้นปึ๊บทีเดียว
โอ้ยพัน พันหนึ่ง แย่ละ ต้อง
เหลืออันเดียว
โอ้ พันหนึ่งอีกละ ไม่ ไม่ถึงละมากสุดก็น่าจะแปดหมื่นนะฮะ
โบกมือละ
โอ้ยหมื่นเก้าอะครับ
โบก
เก้าหมื่นแปด
แน่
โอ้ เฉียดแผะ เฉียดแสนพอดี
สองพัน
อ่า เรามีล้านสองนะฮะ ต้อง ต้องทำยังไงฮะ มีล้านสอง
เอาไปเผามัน
เอาไปเผา
ไปเผา
ใช่เหรอ
เอาไปเผา
แป๊บหนึ่งนะฮะ เราต้องดูก่อนฮะ มีตัวไหนน่าสนใจ Drogba บวกห้าผมไม่ได้ใช้นะเนี่ย อ้าว หมดตลาดเดวิดเซวา
<laughs>
อะไรเนี่ย เด็ก ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราบวกเดวิดซิวาตัวนี้แทนนะฮะ ตัวละเจ็ดหมื่นแปดหมื่น อ้าว อยู่ๆก็
อยู่ๆก็หมด
เอ้ยเพ้อ เพ้อขาย อุ้ย เพ้อขาย เพ้อขาย ไม่เอา ใจเย็นๆ ไม่ได้แล้วฮะ ต้องซื้อบวกสองละ ตังค์แม่งจะไปอีกรอบนึงฮะ
ทันจะกลับไปยาจบเหมือนเดิม
มา เราจะกลับไปยาจกอีกแล้ว แป๊บนึงนะ ขอเพิ่ม ตะกี้เผลอเอาตัวหนึ่งออก ห้า มา ต้องเอาหนึ่งบวกสองใช่ไหม ครูสอนไว้ หนึ่งบวกสองได้สาม
ใช่ บางครั้งมันก็ติดลบได้
เฮ้ย ฮึบนะ
ห้าบวกสาม โอเค
แป๊บนึงนะฮะ มาบวกสามติดแล้วอย่างนี้ยังไงต่อฮะ สองบวกสามมัน ค่อนข้างที่จะมีโอกาสลุ้นแหกไปเยอะนะฮะ
ไม่ธรรมดา
ต้องสามบวกหนึ่งแล้ว <coughs> สามบวกสองครับ มาครับ
เมื่อกี้
เอ้ย เดี๋ยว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  เราต้องเอา
สมมติหนึ่งบวก
หนึ่งบวกหนึ่งก่อนฮะ มันเป็น ถ้านี้แหกนี่แสดงว่า
หลังไม่ดี
เราจะต้อง ละลางไม่ค่อยจะดี ฮึบ มาอย่างเงี้ยแน่นอนติดแน่นอนเชื่อผมครับ อืม มาแล้วสับขาลอกเนี่ยแล้วสับขาลอก
หลังไม่
สับขาลอกบอกแหกแหกไปแหกไป
สำคัญ
อันเนี้ยติดครับ เชื่อผม ครูสอนไว้สามบวกสองได้สี่ครับ
ครับ
ครูตกเลข
ไม่ใช่ห้าเลย
ติด ติดแน่นอน
แหก
วิ่งอื้อหือกูมืดทุกรอบเลย
แหกแน่นอน <laughs> ทำไมหน้ามัน
อะไรวะ ทำไมมาหน้าต้องมืดทุกรอบครับ ท่านครับ ผม ผมบวกจนตังค์แม่งจะไม่เหลือนะฮะ ทำใจฮะ ต้องละทิ้งลูก
แล้ว แน่ใจ คิดดีๆ
ไม่เอา
<laughs>
<coughs> งั้นเราจะต้องบวก ตัวที่มันมีระดับนิดนึงฮะ ลามไข่ทิ้งไปครับ เฮ้ย เก็บไว้ก่อนก็ดีฮะ
สอง
ลอย มาโคร้อยนี่ก็ราคาต่ำแล้วนะ ทีมผมช่วงนี้ราคาตกต่ำนะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแพงเลย งั้นผมบวกหกต่อแล้วกัน ตัวนี้ไม่ค่อยรู้สึกเสียดายเท่าไหร่
อ๋อ
ห้าบวกอะไรถึงจะติดหกครับ
อืม จากจุดนี้
จากจุดนี้ว่าไงครับ ตังแม่งซื้อได้แค่บวกสองฮะ
ทำให้เสร็จได้แค่สอง
เออ มากสุดเราแม่งไม่ได้เลยนะ ห้า ห้าแสนแปดเนี่ย ห้าแสนห้าอยู่เลย งั้นเราก็ต้องปั่นครับ ปั่นโดยการจำลองลีกครับ มีเยอะจำลองลีก
พอแล้ว
ปล่อยแช่ให้มันได้เงินฮะ อ่ะ โดนนำ อ่ะ โดนนำ
อ่ะโดนโดน
แพ้ เอเค
แพ้ แล้ว
นี่ขนาดทีมขั้น ขั้นปรมาจารย์นะฮะ อย่างนี้น่าเศร้าแล้วนะฮะ เปิดไม่ได้หาอะไรเลย ได้ปีโลก็ตีแหก จริงๆ น่าจะเอาไปขายมากกว่า
ใช่
เออ อย่างที่ว่าฮะ อยากชิบหายก็ต้องตีบวกนะ
การตีบวกเป็นเส้นทางสู่ความยาจก
แน่นอนแล้ว ทำใจครับ ซื้อไม่ได้ครับ ต้องห้าบวกหนึ่งเท่านั้นแหละครับ <laughs> ครูสอนไว้ห้าบวกหนึ่งได้หกครับ
ตะกะนี้มันจะเป็นจริงหรือไม่
เออ ทำใจว่ะครับ อ๋อ ไม่เป็นไร เราซื้อสองตัวไปบวกเป็นสองก็ได้ครับ ตังค์เหลือสามหมื่นเจ็ดเค
โอ้โห
บวกครั้งนี้นี่ปิดจบนะฮะ
ดับแน่นอน
ดับแน่นอนเลยทีเดียว ดอกบรา
ไง เขาบอกว่าตะกะมันต้องแรงสามเท่า
โอ้ยฮาเมฮาเมฟิวชั่น
บวกสอง
นะ สองต้องบวกครับ ยี่สิบล้าน โอ้ยยี่สิบล้านกลัวเงินยี่สิบล้านมาเล่นเหรอเนี่ย
คิดดี
โอ้ เป็นไงเป็นกัน เฮ้ย เออ คิดดีๆ คิดดีๆ เอาสามไหม สามดีกว่าไหม โบนัสอัตราความสำเร็จมีโอกาสปานกลางนะฮะ
ๆปานกลาง
ปานกลางก็ยังมีโอกาสนะฮะ สูงกูยังแหกมาแล้วครับ
<laughs>
อย่างนี้ต้องทำไงครับ
อืม
การ์ดเยอะ
นอกระบบ
การ์ดเยอะก็เปิดก่อนฮะ เปิดเสร็จแล้วก็เอา เอาเงินไปแลก
อืม
ตัวพวกนี้เป็นตัวการ์ตูนเลยก็ว่าได้ แต่ละตัว การ์ตูนล้วนๆ
โอ้โห
ขึ้นหกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบได้นี่โคตรหล่อฮะ เปิดอะไรพวกนี้
ห้าสิบหก
หกสิบเอ็ดนะ
สิบ
ห้าสิบเจ็ด เป็นหน้าการ์ตูนด้วย พันแปด
เนาะ
หกสิบสี่เย้ทำลายสถิติ
สามพัน หกสอง หกเก้าอ่ะหกเก้า
หกเจ็ดหกเจ็ดโอ้โห ห้าแปด
เก้า
หกหก ห้าแปด
ห้าแปด
แล้วก็หกหก ห้าสี่
ห้าสี่
แม่งต่ำห้าสี่ด้วยมีห้าสี่ด้วย สี่แปด
หกเอ็ด
มีสี่แปดด้วยนะฮะ สถิติโลกฮะ เปิดสักห้าสิบตัว สี่ห้า ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าแปดมาบ่อยนะห้าสอง ห้าเก้า
เดี๋ยวได้ตีห้าแปดแน่
ตีพวกเนี้ย มันตัวไม่ซ้ำกันนี่ฮะ ห้าสองเปลี่ยนไปซื้อตัวละพันมาบวกไหมอะ
โอ้โห
ซื้อสามแปดตัวไม่มีตังบวก
อยากจะ ห้าแปดอ่ะ
ให้ ให้ครบสี่สิบตัวห้าเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบโอ้ย
สิบ
อ้าว
หกเอสเอา
ทำลายสถิติละ ห้าเฮ้ยห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
สอง หกสอง
ห้าสิบสี่แปดมาละ เริ่มนับถอยหลังทีละสองครับอ้าวไม่ใช่ พอแล้ว
มันติดติดลบนี่
เดี๋ยวเราก็ไปแลกครับ เป็นการหาเงินแบบง่ายๆ ให้เจ็ดร้อยกูยังเอาเลยฮะ ไอ้ศูนย์หกอันนี้ไม่รู้ว่ามันทำไมนะฮะ ผมศูนย์หกมันถูกถูกตอนนั้น เปิดต้องเริ่มจากตรงกลาง โอ้โห สี่พันฮะ เอาสี่พันครับ ก็แถมเงินนะฮะ
อืม
นี่เป็นสูตรเกรียนมหาปลัยสำหรับคนไม่มีตังค์
เป็นวิธีหาตังค์ที่
เร็วที่สุดแล้วผมว่า
เปิดเปิดขายเอาไปขาย
เปิดเปิดการ์ด การ์ดออลที่ผมมีอ่ะมันสองร้อยใบเลยไง แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนเป็นนักเตะครับ
เออ
แล้วเอาเรื่องนักเตะที่มันให้เงิน ไม่ก็นักเตะที่ให้เงินให้ค่าตัวสูงสุด อ่า อันนี้ก็ต้องดูจากค่าตัวฮะ อ่า พอได้เสร็จปุ๊บแล้วก็แลก เท่าที่มี กินแกลบเลยกู เปิดมาปุ๊บ อื้อหือ ถูกมากครับ ไม่คุ้มนะ นี่คือไม่คุ้มนะ
อืม
มาแล้วเราจะบวกใช่ไหมฮะ ดักชิบหายซ่องทีบวก
ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่คือเพื่อ แหกหรือไม่แหก
เพื่อ เพื่อติดสิครับ
<laughs>
เพื่อแหกนี้ด้วยเหรอครับ มาครับ เขาบอกไว้ว่า อ้าว ผิดตัว ผิดตัว มาผมบวกเลยนะ ต้องมีเทคนิคอะไรเปล่า ลองลอง search หน่อย search หน่อย
เทคนิค
เทคนิค การบวก นักเตะฟีฟ่าโอ้โห แม่งมี
โอ้โหมี มีด้วย
ชมรมชมรมคนชอบตีบวก
พีบวก
นักเตะฟีฟ่าเป็นชีวิตจิตใจ อ่านี่เขามี trick ครับ
อ่ะ
เขาบอกว่า ไม่มี trick ครับ เขาบอกว่าใครมี trick ให้มาแชร์
เคมีที่แชร์กัน
<laughs> เทคนิคของท่านโรเซอร์บลุบลุสี่สองศูนย์จงใจ
โอ้โห
ตีให้แตกก่อนสามใบ เอาใบถูกๆตัวละพันมาตี เอาแบบหนึ่งรวมกับสอง ส่วนมากใบที่หนึ่งและสองจะแตกใบที่สาม มีแตกและไม่แตกบ้าง ถ้าใบที่สามแตกเอาใบจริง บวกสี่บวกห้ามาตีเลยฮะ แต่ต้องเป็นแบบ อ้าว ต้องมีโอกาสติดสูงอ่ะ ไม่เคยพลาดเลย
อ๋อ เหมือนตัวชูโรงไปก่อน
แย่แล้ว มีบวกสามผม ก็ไม่นับ เวลามาชนกันสามครั้ง ส่วนบวกสี่เอาเมาส์ไปคลิกที่ แล้วคลิกแล้วให้รอเมาส์หายแต่ผมเผื่อว่าครั้งที่หกครับ พอชนกันเสร็จ แต่สีขาวหาย
อืม
ผมว่าเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนูบเป็นงั้นบวกเลยดีกว่า
เพื่อ
โอ้ยไม่ไม่ปิดปิดเว็บ
ติดไว้
ปิดบังไว้ บังไว้ก่อน ผมยังไม่เห็นนะฮะ ว่าสรุปมันติดไม่ติด ติดโว้ย โอ้ยติดโว้ยยี่สิบล้านยี่สิบล้านโอ้ยติดด้วยอ่ะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย แม่งโคตรโหดอะครับ ติดบวกหก ยี่สิบล้านถึงกับ อึ้ง อึ้งไปเลย โอ้พระเจ้า
แหกโหด
อึ้งไหมฮะ คุณอึ้งไหมฮะ
เออผมคิดว่าตะกะเขาใช้ได้นะไอ้ตะกะไอ้ที่แหกอย่างอื่นไว้ก่อน
เออ แต่ผมนี่แม่งแหกทุกอันก่อนหน้านั้นเลยฮะ ผมแม่งเลยติดฮะ โอเคสำหรับ พาเจ๊งวันนี้ bye bye ฮะ เจอกัน part หน้านะฮะ bye